บทที่ 1 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เรื่องการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้จุดประสงค์ 1. นักเรียนอธิบายลักษณะของการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ได้ 2. นักเรียนมีทักษะในการคำนวณและแสดงความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความตั้งใจที่จะคำนวณและแสดงความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัส ตัวอย่างโจทย์ที่ 1 ไม้ไผ่ยาว 5 เมตร ต้องการวางพาดริมกำแพงให้โคนไม้ไผ่อยู่ห่างจากกำแพง 4 เมตร กำแพงจะสูงเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 วาดรูปสถานการณ์จากโจทย์ ถ้าวาดได้ก็วาดกำแพงกับไม้ไผ่แล้วก็พื้นนะครับ ขั้นที่ 2 กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวแปร x ให้ x แทนความสูงของกำแพง จากนั้น วิเคราะห์โจทย์และระบุสิ่งที่โจทย์ให้มา ใส่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละด้าน ด้านประกอบมุมฉากที่เป็นด้านของกำแพงก็ให้เป็น x เพราะเราจะหา ปลายข้างล่างคือโคนไม้ไผ่อยู่ห่างจากกำแพงก็ให้เป็น 4 เมตร ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ให้เป็น 5 เมตร นี่คือไม้ไผ่ จากนั้นขั้นที่ 3 เขียนทฤษฎีบทพีทาโกรัส 5กำลัง 2 เท่ากับ x กำลัง 2 บวก 4กำลัง 2 ขั้นที่ 4 แก้สมการ 5กำลัง 2 จะได้ 25 เท่ากับ x กำลัง 2 บวก 16 ย้าย 16 มาลบ เท่ากับ x กำลัง 2 เท่ากับ 9 x กำลัง 2 เท่ากับ 3 คูณ 3 นั้น x เท่ากับ 3 ขั้นที่ 5 สรุป ดังนั้นกำแพงจะสูง 3 เมตร ตัวอย่างโจทย์ที่ 2 กำแพงยาว 6 เมตร ถ้าต้องการวางพาดริมกำแพงให้โคนไม้ไผ่อยู่ห่างจากกำแพง 8 เมตร ควรใช้ไม้ไผ่ยาวเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 วาดรูปสถานการณ์จากโจทย์ ก็อย่างที่บอกก็คือเราก็วาดกำแพงแล้วก็ไม้ไผ่เหมือนเดิม แล้วก็วาดฐานโคนถึงตัวกำแพง ขั้นที่ 2 กำหนดสิ่งที่โจทย์ถาม เป็นตัวแปร x ให้ x แทนความยาวของไม้ไผ่ จากนั้นวิเคราะห์โจทย์และระบุสิ่งที่โจทย์ให้มาใส่ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ละด้าน โจทย์ให้กำแพงมายาว 6 เป็นด้านประกอบมุมฉาก ให้โคนถึงระยะห่างจากบันได 8 ก็ด้านประกอบมุมฉาก และให้ด้านตรงข้ามมุมฉากมา คือไม้ไผ่ก็ให้เป็น x ขั้นที่ 3 เขียนทฤษฎีบทพีทาโกรัส x กำลังสองเท่ากับ6กำลังสองบวก8กำลังสอง ขั้นที่ 4 แก้สมการก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับ36บวก64ก็จะได้100 x กำลังสองเท่ากับ100 x กำลังสองก็จะได้เท่ากับ10คูณ10ก็จะได้ x เท่ากับ10เป็นขั้นสรุปดังนั้นควรใช้ไม้ไผ่ยาว10เมตร ต่อไปเป็นตัวอย่างโจทย์ ที่ 3 กำแพงยาว12และมีไม้ไผ่ยาว13ถ้าต้องการวางพาดไม้ไผ่ริมกำแพงให้โคนไม้ไผ่ อยู่ห่างจากกำแพงกี่เมตรจึงจะตั้งฉากกับพื้นดิน ขั้นที่ 1 วาดรูปเหมือนเดิมก็วาดกำแพงไม้ไผ่แล้วก็ ฐาน ของไม้ไผ่ถึงโคน กำหนดตัวแปรในสิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้เราให้ตัวแปรเป็น x และสิ่งที่โจทย์ถามคือระยะห่างของโคนไม้ไผ่ ถึงกำแพงจากนั้นเราก็วิเคราะห์โจทย์และระบุสิ่งที่โจทย์ให้มา ก็จะได้ว่า กำแพงสูง12เมตรก็คือด้านประกอบมุมฉาก และจากโคนถึงกำแพงก็คือให้เป็น x เพราะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะให้เราหา ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ13เมตร ขั้นที่ 3 เขียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสวิธีทำ13กำลังสองเท่ากับ12กำลังสองบวก x กำลังสอง แล้วเราก็เอามาแก้สมการในขั้นที่ 4 13กำลังสองก็จะได้169เท่ากับ144บวกด้วย x กำลังสองย้าย144มาลบ169ลบ144ก็จะได้25ก็จะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ25แล้วก็แยก25ออกเป็น5คูณ5ก็จะได้ x เท่ากับ5ขั้นที่ 5 สรุปดังนั้นต้องการวางพาดไม้ไผ่ริมกำแพงให้โคนไม้ไผ่อยู่ห่างจากกำแพง5เมตร จึงจะตั้งฉาก ต่อไปเป็นตัวอย่างโจทย์ที่ 4 เด็กคนหนึ่งเดินทางไปทางทิศตะวันออก12เมตร และเดินทางไปทางทิศเหนืออีก9เมตรเด็กจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตร ขั้นแรกก็คือวาดรูปสถานการณ์จากโจทย์ถ้าวาดได้นะครับแต่ตอนนี้เป็นทางเกี่ยวกับทิศดังนั้นตรงหน้าเราคือทิศเหนือ ทางขวาก็คือทิศตะวันออกทางซ้ายก็คือทิศตะวันตกข้างล่าง ก็คือทิศใต้เราก็มีจุดเริ่มต้นไปทางขวานะครับทิศตะวันออก จากนั้นเขาบอกไปทางทิศเหนือก็เดินขึ้นไปข้างบนก็จะได้จุดสุดท้าย ขั้นที่ 2กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเรากำหนดตัวแปรเป็นตัว a และไม่ใช่ตัว x แล้วนะครับใช้เป็นตัวแปรตัวอื่นก็ได้ ให้ a แทนระยะห่างจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย จากนั้นวิเคราะห์โจทย์และระบุสิ่งที่โจทย์ให้มาในรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ละด้าน ก็จะเห็นว่าจุดเริ่มต้นไปทางขวาก็คือด้านประกอบมุมฉาก 12 ไปทางเหนือก็กลายเป็นด้านประกอบมุมฉากอีก 9 จากจุดเริ่มต้นจากจุดสุดท้ายถึงจุดเริ่มต้นก็คือ A นะครับเป็นด้านประกอบด้านตรงข้ามมุมฉาก ขั้นที่ 3 คือเขียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือ a กำลังสองเท่ากับ 12กำลังสองบวก9กำลังสอง ขั้นที่ 4 แก้สมการ a กำลังสองเท่ากับ144บวก81 a กำลังสองจึงได้เท่ากับ225 225 ก็คือ 15คูณ15 นั้น a เดียวก็เลยได้ 15 สรุปแล้วเด็กคนนี้ยืนห่างจากจุดเริ่มต้นก็คือ 15 เมตร เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ